สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับ มีรัก FC ทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโออัปเดต รถเข้าใหม่ที่สาขา 4 นะครับผม สำหรับ รถคันนี้ก็เป็นรถไถยันมานะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น EF 494T นะครับ ตัวนี้ขนาด 49 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 4 สูบ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังครับผมเป็นเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้ มาดูกันครับมาดูการทำงานกันนะครับรถเพิ่งจะเข้ามาถึงนะครับคันนี้ยังไม่ทันได้ล้างนะครับผมเอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับสีเดิมทั้งคัน ครับสำหรับคันนี้นะครับผม ทางร้านก็ จัดเช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเก็บรถซึมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ในราคาย่อมเยาในราคาสบายกระเป๋าครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยท่านใด กำลังมองหานะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ไปไว้ใช้งาน พืชไร่พืชสวนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น งานไร่งานสวนนะครับผม หรือว่าจะเป็นงาน รับเหมานะครับ สำหรับคันนี้ก็ขนาด 49 แรงม้าครับเป็นรถขนาดกลางนะครับผม ลุยน้ำได้ทำงานนาแห้งได้นะครับ มาในราคาพิเศษมาในราคาเบาๆราคาย่อมเยากันไปเลยครับ อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลังนะครับ สำหรับคันนี้เป็นใบมีดด้านหน้าแล้วก็เป็นผานพวนนะครับ ในราคาเพียง จากปกติราคา 259,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษ ต้อนรับสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์นะครับผม ถือว่าเป็นเทศกาลปีใหม่ไทยๆนะครับ จัดในราคาพิเศษจัดในราคาย่อมเยาครับใน ฤกษ์งามยามดีของปี 67 นี้นะครับผม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาราคานี้ไม่ควรพลาดครับ ลดเหลือ 239,000 บาทนะครับแถมยังส่งฟรีไม่เกิน 300 กิโลเมตรครับ มีของแถมให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับช่วง ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม1ลังเบียร์1ลังข้าวสาร1กระสอบ น้ำเปล่าอีก10แพ็ค แล้วก็ ตอนนี้มะม่วงที่สวนที่บ้านออกเยอะครับ แถมไปเลยครับมะม่วง ก็มีหลายพันนะครับแล้วแต่ท่านใดจะได้ครับ แก้วขมิ้นบ้างเขียวเสวยบ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำดอกไม้บ้างนะครับ อีก1กระสอบนะครับผม สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 นะครับผมทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับบริษัท TS Tractor การเกษตรยนต์ 2012 จำกัด บริษัทสีมีตังแท็กเตอร์จำกัดนะครับแล้วก็ ร้านพิทักษ์บุรีรัมย์จำกัดนะครับผม ที่อยู่ร้านสาขา 4ก็อยู่ที่ สี่แยกไฟแดง เยื้องๆกับโลตัสนะครับ สี่แยกไฟแดงเยื้องๆกับโลตัส อำเภอลำปลายมาศนะครับผม ตรงนี้เขาจะเรียกว่าสี่แยกสะเดาหวานนะครับผม ปักหมุดมาที่สี่แยกสะเดาหวานได้เลยนะครับผมตรงนี้ ชุดท้ายแห้งๆครับ เพลาพีโอใช้งานได้ปกตินะครับสำหรับคันนี้ รถเพิ่งมาถึงครับยังไม่ได้ล้างนะครับผม เอาสภาพแบบเรียวๆให้ดูเลย ว่าตรงไหนมีปัญหาบ้างว่าสภาพ โดยรวมมีอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ สนใจยังไงทักทายกันมาครับ 0803839789 0840483799 และอีกหนึ่งเบอร์ 0991641255 นะครับ ยินดีรับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเถินรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่ให้การอุปการะคุณ สินค้าของทางบริษัทด้วยดีเสมอมา และตลอดไป จากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ